แหวนน่ะ คือถอดไปอ่ะมันมันมันได้คืนปะ
ไม่ได้ครับซื้อใหม่อย่างเดียวครับ
ไม่ เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าไม่ได้ไปเข้าแก๊งอื่นนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้ากรณีถอดหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันเสียหมด เพราะว่ามันมีกรณีการโยกสล็อตเข้ามาด้วยเพราะว่ามันมีหกสิบ
โยกสล็อตหมายถึง
สี่สิบด้วย บางบางแก๊งเขาสี่สิบสล็อตแต่คนเขาเกินสี่สิบห้าคน แล้วเขาเอาอีกห้าคนอะไม่เอาเข้าบ้าน แล้วบางทีเขาชอบโยกสล็อตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องคิดตังค์ทุกกรณี
อันนี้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 ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้ยกสล็อตนะคือสล็อตเท่าเดิมน้อยลงกว่าเดิมได้นะ อันนี้เช็ครายชื่อได้
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันต้อง
ไม่อันเนี้ยเช็ครายชื่อได้เช็ครายชื่อได้
ถ้าใส่ เช็คนะครับแต่ว่ามันต้อง
ไม่มันมันขึ้นราคาไม่ได้หรออันนี้มันเราเราไม่ได้ออกไปทำอะไรไงเราไม่ได้
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าทุกคนก็จ่ายหมด
เพราะว่าอย่างอย่างเช่นเรามีสิบ สิบคนที่ที่ไปอยู่บ้านอันนั้นโอเคเราย้ายไปอยู่บ้านอันนั้นได้แต่คนที่ถอดเฉยๆอ่ะขึ้นราคาไม่ได้หรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เลยครับถ้าขึ้นราคามันก็มีคนหลายคนขึ้นราคาก็ต้องเต็มราคาหมดเลยครับ
ไม่เราเราถอดนะเราถอดนะ
ใช่ครับถอดเหมือนกันครับคนอื่นก็ถอด
ไม่ถอดแล้วแล้วใส่กลับเข้ามานะ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
อ่ะแล้วเขาถอดไปทำอะไรอ่ะผมขอคุยกับคนนั้นหน่อยเดี๋ย
ก็คือ อะไรนะ
ขอคุยกับคนที่ถอดหน่อย เดี๋ยวผมไปหาเลยถึงที่อ่ะ
อ่าเขาโดนเขาโดนปลดไปรีไปแล้วครับ
อ่าอันนั้นก็ไม่เกี่ยวอันนี้ แล้วมีใครอีกมีเคสเดียวแล้วคุณเอามารวมกับเคสสามสิบคนเหรอครับ
ใช่ครับยังไงก็ต้องหนึ่งแสนครับเพราะว่ากฎมันหนึ่งแสนก็ต้องหนึ่งแสนถ้าใส่
ไม่อันนี้ผมหมายถึงถอด ถอดในกรณีที่ถอดแล้วไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่ได้ไปเข้าแก๊งไหน
ใช่ครับแค่กด enter ก็หนึ่งแสนแล้วครับใช่
ไหนกดกดกดตรงไหนตั้งอ่ะ
ไม่ได้ตั้งครับแต่หมายถึงมันมีกฎแกงครับในกรณีที่เราใส่แหวนทุกกรณีคือหนึ่งแสนหมด
ไหนไหนเอามาเอากดมาให้ดูประกาศให้ดูหน่อย ไม่ผมจะได้รู้ไงจะได้ไม่มาเถียง ถ้ามันมีเขียนว่าทุกกรณีเดี๋ยวผมยอมจ่ายครับ ไม่มันมันจะแดกเงินเราไอ้เหี้ยเนี่ย มันจะแดกเงินเรา ดูดิว่ามันจะทำไง มันจะแดกเงินอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เปิดบ้านให้หน่อยใครมีกุญแจเปิดบ้านให้หน่อย
ดูดิว่าจะทำไง เหี้ยกะรวยเลยสัตว์ ดูดิว่าจะเขียนกฎใหม่ไหม
อ่ากดมาอยู่หน้าที่
ต้องรอถามพี่โชคกับพี่โชคเขา
ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย ถ่ายมาดู
ดูเลยครับ จบนะครับ ไปซื้อแหวนก็ต่อแถวเลย ไปจ่ายก็ไม่ขาย
อันนี้กดเพิ่งออกแล้วครับว่าไง
มึงดู
มันมีแล้วครับมันอยู่หน้าเจ็ดสิบแปด
มึงดูรูป
เอาหน้าเจ็ดสิบแปดหน้าเจ็ดสิบแปดอ๋อไอ้เหี้ย
เออ
ล่างไว้แต่สมัยพ่อขุนรามครับ
ใช้ฟอนต์ลังสนานิวด้วยปะเนี่ย
ไอที่มึงนิ่งๆนิ่งๆอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย
เขาคิด เขาคิดกฎหมายขึ้นมาใหม่ใช่ไหมสมัยสมัยนั้นคิดภาษาขึ้นมาใหม่อะ ลายมือเหมือนพ่อขุนรามมากเลยอ่ะ
ต่อแถวเลยครับใครจะซื้อ
ใครไม่มีบัตรแก๊งมาดูดิใครไม่มีบัตรแก๊งมาดูดิกี่คนวันนี้
ผมก็ต้องเสียครับ
ถอดซะเยอะเลยสัตว์
เสียเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นแค่ค่าเข้าแหวนครับมันไม่ได้เป็น ค่ากุญแจบ้านครับคือมันเป็นกุญแจบ้าน
แล้วตู้อ่ะแล้วตู้อ่ะแล้วตู้อ่ะ
เอ้
มันน่าจะมีอยู่ในตัว
ตู้ไม่ได้ถอดตู้ไม่ได้ถอดตู้ไม่ได้ถอด
ไม่ได้ถอดครับ
นับดิมีคนมาดูดิใครไม่มีแหวนอ่ะ
ลุงนครบาลโทรมาผม
เอาเอาก่อน
เอาว่า
โทรอยู่เนี่ยโทรเนี่ยโทรอยู่ครับตอนเนี้ยโทรอยู่ยังไม่รับเลย
รับดิ
ว่าครับไงว่าครับ
ตกลงซื้อใช่ไหมหมดนี้เลยปะ
เออก็
โอเคโอเคโอเคมา
มามาเตน
เซิร์ฟเติมน้ำมันรถแป๊บนึงเพื่อน
นับดิกี่คนอ่ะกูจ่ายทีเดียว เอ้ย
เขาบอกจะมาหาเรานะ
อ่า อยู่หน้าบ้าน เจ เค อ่ะบอกมันมาไอสัตว์ นับได้กี่คน ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมึงไปยืนตรงนั้นทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้โง่
แล้วต่อแถวรับอะไรกันล่ะลุง
ซื้อแหวนเด็ก
รับถุงยังชีพรับถุงยังชีพเพื่อน
ควาย
เย้
อ่ะกี่คนนับดิ
ก่อนเข้าก็จ่าย
แจ็คนับไป
ไม่ได้เข้าเลยยังจ่ายอีก
ไม่แล้วแล้วบ้านหลังไม่แบบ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 แล้วบ้านหลังนู้นนะครับ
เออยี่โคตรแพงเลยหลังแต่หลังที่เราโดนเนี่ย
บ้านหลังนู้น
เจ็บชิบหาย
คือผมเสียเงินล้านหนึ่งอ่ะ
ไปนะครับ
แล้วบ้านหลัง
โดนอีกห้าหมื่น
ผมถามผมถามบ้านหลังนู้นก่อน หลังนู้นอ่ะหมายถึงผมเสียตังค์กันล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่งอ่ะยังไงอ่ะ
ล้านแปดลุงหลังนั้นอ่ะล้านแปด
ใช่ล้านแปดอ่ะผมเสียเงินกันอ่ะ
ดูดอย่างเดียวเลยดูดไม่เอาทรงเลยอ่ะ
เบ้าลึกแล้วเนี่ย
เออ
แป๊บนึงกันนับคนอยู่
ดูดจนเดฟไปเนี่ย
ทั้งหมดประมาณห้าคน
สิบสามครับล้านสามครับ
อ่ะกูรู้กูรู้
ไม่ไม่หลังเก่าหลังเก่า
คุยหลังเก่าก่อนบ้านหลังเก่าที่กูอยู่กันสิบคนอ่ะ เพราะกูต้องกลับไปอยู่ต่อนะ
คือหลังเก่าสล็อตก็จะอยู่ติดกับหลังนั้น
อ่า
ตลอด แต่กุญแจ ก็ต้องทำใหม่อย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ในกรณีการยกไปยกมามันเหนื่อย
หน้าเฮียอะไรอันเนี้ยกดหน้าเฮียอะไร
เออเออเอา
ครับแป๊บนึง
ผมว่าต่อนะนี่ปั๊มร้านไหนมันเนี่ยแพงกัน
เขียนต่อเขียนต่อ
เอาแล้วมึงยืนอยู่ข้างนอกไม่ต่อแถวอะไรยืนทำส้นตีนเลยกันอ่ะ
มีแหวนแล้วพี่
อ๋อมีแล้วเหรอ
เอาอะไรไปเฟ้อไอ้เหี้ยเงิน
ไอ้เหี้ยกูสะดังเลยกู
แก๊งอื่นไงพี่เฟ้อ
เงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
ใช้เงินเป็นฉีกใช้เงินเป็นฉีก
นี่เท่านั้นนะเป็นแบบเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวปัด
ด่าอะไรเขาไม่ได้ยินหรอกเขากำลังเขียนตารางหน้าเจ็ดสิบเก้าอยู่กดเจ็ดสิบเก้า
ไม่ครับกำลังเปิดครับกำลังเปิดกระดาษ
อ่าเนี่ยลงแล้วไงลงละ
อันนี้แค่เปลี่ยนเลขจากเจ็ดแปดเป็นเจ็ดเก้าเลยนะ
โอ้โห
ผมไม่คิดค่า
การเลยนะ
ไม่ยูทไปเลย
ง่ายไหม
เลขอะไรเลข
ไม่แบบรียูสด้วยนะใช้แล้วใช้ซ้ำ
ล้านสาม
อ่ะไอ้สัตว์
โอเคเรียบร้อย
เลขหกหกใส่มาด้วย
อ่าบี
มีแล้วไม่เหรอมีแล้วมีแล้วมันอยู่ค้างอยู่ตัวไม่ลบ
เอ้าไอ้สัตว์
เอ้า
เอ้า
ใช่เหรอ
ยังกูยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้เลย
ยัง
ยัง
เอาเหรอ
มาดิยัง
เอาใหม่
เป็นบัตรแก๊งบัตรแก๊งเฉยๆไม่มีไม่มีโลโก้แก๊ง
ผิดบัตรแล้ว
เลขหกหกต่อแถววันนี้ทุกคนเฮ้ย
ระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบต่อแถวครับ
คนเป็นงูเลย
มันเวียได้ไงวะ
ลองลองไปดูหน่อยลองไปดู
เบ้ซ้ายไปเนี่ยอันนี้ไอ้ติเบ้ซ้ายไปเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
กุญแจผิดดอก
ใช้ระบบโซโลหรือเปล่าแกโซโลหรือเปล่า
ว่ามึงอยู่ใคร
อ่ะลองไปใหม่ลองไปใหม่รอบนึง
ไม่ได้
เหมือนกูต่อแถวฟิลกำลังจะเข้าโรงเรียนเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับว่าไงครับ ใช่ครับ
อ่ะไปใหม่รอบนึง
เออเหี้ยไอ้เหี้ยจุกไปยืนข้างหน้ากูดิ
แต่งแต่ภายในครับก็ประมาณเบรก
เอามึงใส่ให้จุกเอาไอ้เหี้ย
ล็อกใส่ตัวเองก็ได้
แต่งที่มันควรจะแต่งนะครับใช่ครับ
แจ็คกี้เก้า J A K แจ็คกี้เก้า J A K
สภาพมึงนะไอ้
ขอบคุณความยินดีนะครับ
อ้าวแล้วมึงผิดอะไร
โกโลโกโสอ่ะ
แม่ปล้นของกูไปไว้ไหนจุกแหวนอะ
ไม่ได้ปล้นปล้นมันทำไมไม่มีอะไรกลัวไม้นี่จากสกอตแหวนอ่ะ
อ๋อไอสัตว์แหวนกูหาย หาบ้าน
ดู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 ปืนเป็ดเป็ดเป็ดดูดเป็ดแล้วก็ไปเก็บเป็ดอ่ะ น่ะติดเก่งแล้วติดเป็นครูสลาแล้ว เย้ ฟีดป่ะพี่ฟีดป่ะ
ใช่ครับอ๋อแต่งเต็มแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ถูกไหม
มันร้องแปดรอบอะท่อนเนี้ยท่อนบน แปดรอบอะในเพลงอะ
ได้ยัง
อ๋อคันคันคันที่ผมขายก็มีคาร์บอนอยู่เหมือนกันครับ พอดีมีคนฝากขายอะครับไอ้คันที่ผมขายตัวเนี้ยผมจะขายแบบรถเปล่าๆเลยครับ
ระเบิดครับ
เซลล์ขายรถไล่สัตว์
ลองดูใหม่
ระเบิดกระซิบนิดนึง
ไม่ได้
เฮ้ย กูจะมันผิดแล้วเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้ ยังเป็นระเบิดอยู่เลย
โลครับขายเท่าไหร่ครับ
ที่เอกมันอะไรของมันวะเนี่ย
โคตรเท่อะไอ้ไทย
กูมีแหวนบ้านเดี่ยวอยู่นะเอ็ก
นั่นแหละแบบนึงมันต้องมันอาจจะต้อง
ทำประตูใหม่
ต้องเคลียร์แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เฉิดแล้วไอสัตว์
อืม เฉิดแล้วเข้าบ้านไม่ได้
สวัสดีครับพี่เอส
เฉิด
เอ ไอ บี เอ เค สองแมน
พยายามจะเหยียบหัว
กูเหี้ย
บอกเลยซิกซิกกาเสาร์อาทิตย์สยองอ่ะถ้าเจอพวกผมอุ้มอ่ะ ตอนนี้มึงตีกันแบบว่าไม่อุ้มกันเลยเดี๋ยวเจอพวกกูมาปุ๊บมึงอุ้มกันกันชิบหายแน่
เดี๋ยวกูขอลองหน่อย
ได้ยังลองใหม่ลองใหม่
ได้แล้วไอ้เหี้ย